ไม่กันมามิ โอ้ย เอ๊ะ โอเคนะ
แม่บราวนี่คอกที่2แล้ว
อันนี้คือคนจวยคนแรกค่ะออกแล้วค่ะ
<laughs> อันนี้น้องตัวแรกออกแล้วครับ เวลา
อืม
บ่ายโมงตรงวันที่ 15ธันวาบ่ายโมงตรงตัวแรกออกมาแล้ว
เหมือนตรงเป๊ะเลย
กลางวันด้วยนะครับ วันนี้กลางวันเลย
อันนี้น้องเลือกกลางวันนะน้องเลือกคลอดกลางวันดีมากเลยอ่ะเออ
บ่ายโมง เดี๋ยวรอติดตามตัวที่2ครับผม
อืม
นี่
นี่ดูดูคนสวยดูสีดูสีดิทุกคนสีสวยมากเลยอ่ะดูดิ
เห็นไหม โอเค
สีแบบช็อกโกแลตอ่ะดูดินะ
รอติดตามตัวที่2 ครับ
เออ เออ
อันนี้ตัวที่2 ครับผม
อืม เบบี้ที่สอง
นี่
ลูก
เวลาออกก็คือบ่ายโมง23 นาทีนะครับ ย้ำว่าเวลานี้เป็นกลางวันนะไม่ใช่กลางคืน
อืม
นี่เห็นไหม แม่เขากำลังเลียอยู่ครับ
ให้แม่เขาเลี้ยงก่อน
นี่ดูดิแรงดีมากทุกคนดู วิ่งมุดจะหานมกินนะทุกคนดูสิ
อืม
โอ้โห
คลอดมาปุ๊บวิ่งเลยอ่ะเออ
ดูสิดูแรงสิโอ้ย
อืม
เห็นไหม โอเคเดี๋ยวรอติดตามตัวที่3ครับผม อันนี้น้องคนที่3ครับ ออกตอนเวลาบ่ายโมง บ่ายโมง39 นาทีนะครับบ่ายโมง39 นาที
ดูสีสิทุกคน
ดูสีสวยมาก
สีแบบช็อกโกแลตเข้มอ่ะ
เห็นไหม
อืมสีสวยมากเลยอ่ะเนี่ยดูดิ
นี่ ก็ช่วงเวลาพักก็แม่บราวนี่ก็ใช้แค่ไม่เกิน15
สีน้อง
นาทีเองนะครับตอนนี้
อืม
คือไวมาก
อืม
ครึ่งชั่วโมงกว่าๆเนี่ยออกมา3ตัวแล้วนะครับทุกคน
ลิ้นน้องดีมากเลยทุกคน
เห็นไหมลิ้นห้อยแล้วว้าย
อืม สู้ค่ะเออสู้ๆค่ะคนสวยอืมอืม ไม่เป็นไรลูก
โอเคครับรอติดตามตัวที่4ครับผม
อืม
ตัวที่4วันนี้ลองเหยียบลูก
เนี่ยเบบี้ตัวที่สี่ค่ะ
เห็นไหมตัวที่ 4 <laughs> ออกเวลาบ่าย2
อืม
โมงตรงเลยบ่าย2 โมงตรงครับผม
ผมหน้าม้าด้วยทุกคนดูดิ
ตัดหน้ามาด้วยจริง
น้องมีหน้าม้า
<laughs> เสียงดีมากทุกคน
ตอนนี้เสียงดีสุดแล้ว
ดู
ดูดิ
<laughs> โอเคครับติดตามตัวที่5ครับผม อันนี้คนที่5ออกมาแล้วครับน้องออกเวลาบ่าย2:46
อืม นะ
นาทีครับผม
อืม
แมวส้มตัวที่2แล้วเนี่ย
โอ้สีส้มอีกแล้ว
เห็นไหม เห็นสีไหม
กระจุยหันมาหน่อยลูก
ยังไม่มีแรงเลยครับผมยังไม่ได้กินนมเลย
อืม
บราวนี่
สู้ๆค่ะ สู้ๆเริ่มมันเกิดแล้ว
แต่ข้อนี้นางแข็งแรงมากครับทุกคน
คอกนั้นนางจะเหนื่อยกว่านี้เออ
หอบน้อยมาก โอเครอติดตามครับตัวที่6นะไม่รู้จะมีหรือเปล่าแต่ว่าท้องยังแข็งๆอยู่นะ
มันจะมีไหม อืม
รอติดตามครับผม
อืม อืม
อันนี้5ตัวครับผม ตัวแรกนี่ตัวนี้ตัวแรกตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3นี่ตัวที่3นะ ตัวที่4น้องตัวนี้ตัวที่4อันนี้ตัวที่5นี่ตัวที่5เห็นไหม เนี่ย อ้าวอันนี้น้องคนที่6ครับผม
คนที่หกมาแล
น้องออก้เวลา
ว เวลาอะไร
บ่าย 3:15 นาทีครับผมนี่ตัวที่6นะ
อันนี้ลูก
สีส้มอีกแล้ว
อันนี้ส้มทั้งตัวเลยนะทุกคน
<laughs> นี่ส้มทั้งตัวเลย
เนี่ยดูเลยน้องส้มทั้งตัวเลยอ่ะ
นะ
นี่
ได้
รอ
ดาวนี้ โอ้ลิ้นห้อยแล้ว
เดินเก่งด้วยนะดูดิ
เดินเก่งแล้วเดินเก่งแล้ว
ดูดิโอ้โหเพิ่งคลอดเดินดูดิ
<laughs> ไป
ดูเดินดิ ดูน้องเดินดิ เสียงดีด้วยเอาลูกอ่ะ
นี่นอนเรียงกันเลย6หน่ออีกแล้ว ดูสิ นี่พี่หนึ่ง พี่สอง พี่สามไหนพี่สามไหน พี่สามนอนอยู่นี่พี่สามนอนอยู่นี่พี่สาม เด็กเท้าพี่สี่ เด็กเท้าพี่สี่อันนี้5อันนี้6น้อง6นี่จะเป็นสีส้มเต็มตัวเลยนะครับทุกคน นี่แบบนี้
ส้มมาเยอะมาก
ส้มเยอะมาก สรุปว่าเราได้น้องๆมา6คนนะครับ นี่ แม่บาวนี่ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับทุกคนดูสิแข็งแกร่งแข็งแกร่ง
น้ำไม่เมื่อยเลย
นี่เด็กๆครับ กำลังกินนมกันเลย แม่บาวนี่เก่งมาก บาวนี่เก่งเนาะ ใช่ไหม <laughs> ดูเด็กๆกินนมกัน นี่ ดูเป็นจบๆเลยโอเคครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับ รอดูน้องๆตอนครบ1เดือนนะจะน่ารักขนาดไหนนะครับผมจะพับกี่ตัวชายกี่ตัวหญิงกี่ตัวฝากกดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคน เอาเลยครับทุกคน ผ่านไปไวเหมือนโกหกตอนนี้เด็กๆก็ครบ1เดือนกันแล้วนะครับวันนี้15มกรานะน้องออก15ธันวา ตอนนี้เด็กๆก็ครบ1 เดือนกันแล้วนี่
ครบ1 เดือนแล้ วอันนี้วันเกิดใครนะ วันเกิดใครนะ
<laughs> มันเกิดเต้าฟูฟู
น่ารักมากเลยทุกคนดูน้องสิ
เห็นไหมครับ ตอนออกมานะตัวแค่นี้
เห็นไหมทุกคนตัวแค่เล็กเล็กนิดเดียวอ่ะ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มากอันนี้ไงลูก
ไหนมาโชว์ตัวทีละตัวดิเร็ว
คนไหนพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งอยู่ไหนพี่หนึ่ง
นู่นนู่นพี่หนึ่ง
ไหนพี่หนึ่ง
พี่หนึ่งคนนี้
ไหนพี่หนึ่งอยู่ไหน
นมสดลูกเอ๊ะมองมามินี่นี่นี่เองดู
นี่คือพี่หนึ่ง
อันนี้
นี่
อาจารย์นมสดเนี่ยทุกคนดูสีน้องเหมือนนมสดเลยดูดิ
นี่คือพี่หนึ่งดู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 
คิดเล่นทุกคนแข็งแรงทุกคนด้วย
ดูดู ดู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  คนไหนคนที่สองอยู่ไหน
นี่ใช่ไหม
ไหนไหนไหน
นี่จุดรอแม่มามีดูหนูลูก
อันนี้คนที่สอง ไหนมาไหนมาดูดิมาดูหน้าดูตากันดิเร็ว
มามีดูหนูสิ นี่
มาแล้วมาแล้ว อันนี้คนที่สองไหนโอ้โห โอ้โหคนที่สองครับเป็นเด็กคิเวอร์อีกแล้วลายแท็บบี้นะครับไม่ใช่ลายบัวนะ
เอ๊ะ เนี่ยสีเนี้ยตัวเองสวยมากสีเนี้ยจะสวยมากเลยนะทุกคนแบบ เขาชอบกันเยอะสีเนี้ย
นี่ ดูสิ
น้องขี้เล่นน้องก็ขี้เล่นด้วย
กำลังสนๆเลย ไหนใครคนที่สามอันนี้คนที่สาม
คนที่สาม
น้องผู้ชายจีจมว้าย ว้าย ดูสิทุกคนดู
ดู
1 เดือนตัวเบิ่มเลย
เอ๊ะ ตัวใหญ่มาก
วันนี้อันนี้อาจจะอัดได้ไม่เต็มที่นะเพราะเด็กๆซนมากเลยครับทุกคน
วัยกำลังอยากเล่นน่ะ
วัยกำลังเล่นเลยเห็นไหม
ไม่ดุโอ้โห
คนไหนคนที่สี่ ทุกคนเดามาสิคนไหนคนที่สี่คนไหนคนที่สี่คนไหนคนไหนคนนี้คนนี้คนนี้ไปดูแล้วไปดูแล้ว
คนไหนคนไหนคนไหน จับจิ้วน้อยของมามีเองนะคนเนี้ย
เจ้าจิ๋วมานี่นะ
คนเนี้ยมามีชอบคนเนี้ย
ไหนดูหน้าสิ
มามีชอบทุกคนทุกคนดูนะดูน้องแบบน่ารักมากนี่
ไหน วิ่
เนี่ยทุกคนดูน้องสิ
หน้าเหมือนเด็กเล็กเลยว้าย
ทุกคนว่าน้องว้ายหานอนละ เนี่ยน้องน่ารักมากเลยคนเนี้ยมามีชอบ
อันนี้ใครคนที่ห้าคนที่ห้าอยู่ไหน
ดูกัดกัน
อันนี้คนที่ห้าอยู่ไหน
เอ๊ะ
อันนี้ไม่ใช่คนที่ห้าไหนคนที่ห้าอยู่ไหนครับ
ตีกันอีกแล้วตีกันอีกแล้ว ตีกันอีกแล้ว
เร็วมาหาคนที่ห้าคนที่ห้าอยู่ไหน
ตัวไหนคนที่ห้า คนที่ห้าอยู่ไหนหามามิสิ
ทุกคนคนที่ห้าอยู่ไหน ไหนคนที่ห้า คนที่ห้า
คนที่ห้า
นี่คนที่ห้าอยู่นี่
คนนี้ยิ่งเย่งมาก
เต้าส้มอันนี้เป็นสาวสวยเต้าส้มนะครับ ไหนดูหน้าดีแล้ว
ไหนมาดูสิมามีดูมามีดูขอดูหน้าหน่อย
ไหนผมอุ้มให้ดูแล้วกัน
ตัวใหญ่มาก
แต่เดี๋ยว
ตัวใหญ่มาก
ว้าย
มา
เด็กฟูฟูตัวนี้เราเรียกกันว่าเด็กฟูฟูนะคร
โอ้น้องดูดิ
ับ
น้องดูตัวน้องดิน้องตัวใหญ่มากเลยทุกคน1 เดือนดิตัวใหญ่มากเลยดิ
นี่ขอย้ำว่า1 เดือนนะโอเคคนไหนคนที่หกคนที่หกอยู่ไหน
คนไหนนะ คนไหนลูกชูมือขึ้นดิ
คนไหนคนไหนทุกคนคนไหน
ยกมือขึ้นคนไหนคนที่หกยกมือขึ้นลูก
คนนี้แอบอยู่นี่เอ๋มาอยู่ในเฟรมกล้องซะด้วย ไหนมานี่แล้วคนที่6ไหนมาโชว์ตัวหน่อยดิเร็ว
มาโชว์ตัวเลยลูกเลย
เขาว่ากันว่าเราน่ารักเหลือเกินมาดูซิน่ารักจริงเปล่า
นี่มามีดูหน่อยดิเอ๊ะ
<laughs> อันนี้สาวสวยสีส้มคนที่6ครับคนสุดท้องเลยแต่ตัวใหญ่กว่าพี่ใหญ่
ไหนดู เอ๊ะไหนมามีดูมามีดูหนูมีดูหนูแป๊บนึงมามีดูหนู
เฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เอ๊ะจุ๊ย
อุ้ย
น่ารักไหมคะ
เนี่ยกำลังติดเล่นครับทุกคน
พูดถึง
อาจจะไม่ค่อยนิ่งนะเด็กๆกำลังวัยกำลังอยากเล่นนะครับผม
ฮัลโหลมันพูด เพราะ1 เดือนเนาะน้องกำลังซนๆนะทุกคนแต่คือแมวซนคือแมวแบบอันนี้นะแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงนะตัวเองทุกคน
ตุยตุยตุย นี่ โอเค บ๊ายบาย และนี่ก็จะเป็นพัฒนาการของเด็กๆนะครับลูกแมวสก็อตติชโฟลด์อายุ1 เดือน
น้องมองเห็นเราแล้วนะเห็นไหมเนี่ยเราทำแบบเนี้ยน้องก็มองตามเราเห็นไหมเนี่ยเก่งไหมเนี่ย
เห็นแล้ว
เนี่ยน้องคนเนี้ยน่ารักแล้วก็ฉลาดมากเลยทุกคนเนี่ย
นี่
present เลยเนี่ยอยากคือแบบ
<laughs>
น้องน่ารักมาก คิดน้องหน้าตาเหมือนเด็กน้อยเลย
อันนี้เต้าจิ๋วจิ๋วแต่แจ๋วนะ
ฉลาด
นี่เด็กๆกันเล่นกันอย่างนี้ครับผม
ฉลาดมากเนี่ย
นี่เป็นไงเด็กๆ1 เดือนน่ารักจัด ดูเด็กซิลเวอร์เด็กซิลเวอร์
มีแต่คนบอกว่าน้องอ้วนๆฟาร์มเราแบบมีแต่คนชมว่าอ้วนจัง ฟาร์มเรา
<laughs> ไปเล่นกับเพื่อน โอเคทริปนี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคน
คือความเนี่ยน้องๆเล่นกันเห็นไหมเนี่ยน่ารัก
ให้เห็นนะว่าจากวันที่น้องคลอดจนถึงน้องอายุครบ1 เดือนอ่ะ
แบบพัฒนาการของน้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็สเปะสปะเลยนะคลิปนี้แบบ
ว่าน้อง
เด็กๆแบบ น้องเล่นเก่งมากนี่
น้องซุกซนกันมาก
เห็นไหม ดูสิ
นี่นะดูว้าว ลูกจ้าของมามี่
อ่ะว่าจะปิดกล้องแล้วอันนี้เอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงเอาอีกนิดนึงเด็กๆเด็กๆโอ้ยอายุอันเนี้ย
มองมามี่ เยอะแยะไปหมดฟาร์มเนี้ยเงี้ยวเยอะแยะเงี้ยวเยอะมากอันเงี้ยวเยอะมากเลย
<laughs> นี่เป็นไง
พี่โลมองมามี่ นี่ ชิเวอร์เอ๊ะชิเวอร์เอ๊ะทางนี้ลูกชะลอ
เอ้า
ทางนี้
เด็กหกกว่าบางน้องอีกแล้ว
เอ้าบัง จุย เฉียงอ่ะเฉียง
ไปไหนไปไหนไปเร็วโอ้ยอัดไม่ทันเลยโอเคครับแค่นี้นะครับทุกคน ดูทันบ้างไม่ทันบ้างขออภัยครับ
เหมือนจับปูใส่กระด้งอ่ะตอนเนี้ย
ไปเล่นด้วยกันเนี่ยอยู่ตรงนี้อยู่นี่
ดูน้องวิ่งดิ
โอเคครับ
น้องวิ่งอ่ะ
วันนี้ปูดปั้งขอลาไปก่อนนะครับผมปิดท้ายกันด้วยการพัฒนาการของเด็ก1 เดือนนะ
เป็นจะสุดๆหน่อยนะ
โอเคยังไงก็ฝากกดถูกใจ Subscribe ช่องปูดปั้ง Channel ด้วยนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรจะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับนะลูก
ไปแล้ว